วันนี้เรามาแรนดอมดวงคนที่เกิดวันจันทร์นะทุกคนเรามาดูกันนะ พลังงานไพ่ออก ขอดวงของคนวันจันทร์นะ พลังงานไพ่ มาดูพลังงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะทุกคน คนที่เกิดวันจันทร์เรามาดูกันนะ พลังงานดวงคนที่เกิดวันจันทร์นะ พลังงานไพ่ช่วยบอกที ขอ5ใบนะ พลังงานคนที่เกิดวันจันทร์นะทุกคน5ใบครบเรียบร้อย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักการงานนะ เมษสิงห์ธนู เป็นคนคิดถึงอนาคตของตัวเองคิดถึงการวางแผนคิดถึงธุรกิจการงานของคุณนะคนที่เกิดวันจันทร์ขยันการงาน เมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะทุกคนนะใบที่หนึ่ง คุณเป็นคนมุ่งมั่น ต่อสู้ด้วยตัวเองนะ อัตถิอัตโนนาโถสู้ด้วยตัวเองลำแข้งของตัวเองนะ เป็นคนตรงไปตรงมานะคนเกิดวันจันทร์สู้ด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆนะคนนี้ The Justice คุณเป็นคนซื่อตรงคุณเป็นคนซื่อสัตย์คนยุติธรรมนะคนเกิดวันจันทร์ การเงินของคุณเข้ามาตลอดนะทุกคน แต่มีบางครั้งคุณต้องเข้ามือซ้ายออกมือขวานะคนเกิดวันจันทร์นะทุกคน ใบที่สี่ คุณมีอดีตที่ลืมไม่ลงนะบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะลืมไม่ได้ อดีตของคุณอาจจะลืมไม่ลงนะอาจจะคุณยังคิดถึงความหลังอยู่นะมุกออนยังไม่ได้เลยนะทุกคนคนที่เกิดวันจันทร์ ทุกสิ่งทุกอย่างห้าถ้วยคุณลืมไม่ลงอดีตที่ผ่านมาคุณไม่เคยลืมนะ ใบที่ห้า คุณมีการรอบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคนเกิดวันจันทร์ คุณได้ทำทรงยงสัญญาอะไรไว้บางสิ่งบางอย่างคุณมีการรอเกิดขึ้นนะ คุณรอแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะทุกคนนี่คือดวงของเกิดวันจันทร์นะทุกคน